สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนสมาชิกชาว Organellelife ทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 27 มีนาคม 2554 ที่นี่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองยาวนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาส นะครับเป็นโรงเรียนที่ครั้งหนึ่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชท่านได้เสด็จมาประทับนะครับและก็ให้ความสำคัญในการที่จะ จัดแจกดูแลที่โรงเรียนแห่งนี้เพราะที่นี่นะครับมีนักเรียนอยู่ประมาณสัก900กว่าคนนะครับทำการเรียนถึงชั้นม.5 นะครับอยู่ในละแวกของอำเภอเดชอุดมนะครับลำโดมใหญ่ซึ่งตรงนี้จะมีผังและก็เป็นแหล่งที่เริ่มต้นเกี่ยวกับโครงการเกษตรพอเพียงนะครับแล้วก็เกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวสวนยางพาราโอกาสมีอยู่เสมอเพียงแต่เธอ หาเจอหรือเปล่าวันนี้ Organellelife พาท่านมาที่โรงเรียนขยายโอกาสแห่งนี้เดี๋ยวผมพาท่านไปชมบรรยากาศภายในด้วยกันครับเชิญครับ ครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของโรงเรียนที่นี่นะครับที่ดูแลทั้งหมดท่านเป็นผอ.ที่นี่นะครับอาจารย์อรุณ
บุญเจือ
บุญเจือ
บุญเจือครับ
อรุณบุญเจือนะครับวันนี้ท่าน อนุเคราะห์สงเคราะห์สถานที่ตรงนี้ให้แล้วก็ได้นำพาเยาวชนบางส่วนแล้วก็พี่น้องเกษตรกรมาร่วมที่นี่เยอะเลยคงต้องขออนุญาตแนะนำตัวเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ผมเป็นผู้อำนวยการแล้วก็มีบ้านอยู่ในชุมชนนี้นะครับ
ครับผม
และทราบว่าชุมชนนี้ก็เดี๋ยวนี้กำลังบูมกันเรื่องอาชีพเรื่องของการปลูกยางพารา
ครับผม
ที่โรงเรียนนี้ก็นักเรียนก็ พ่อแม่เขามีอาชีพในการปลูกสวนยางแล้วก็ทำสวนยางจึง
ครับ
ที่โรงเรียนก็สนับสนุนนะครับสนับสนุนแล้วก็มีต้นยางอยู่ส่วนหนึ่งก็ให้เด็กฝึกหัดกันนะครับ
ครับ เอาเป็นต้นแบบให้เด็กๆด้วยที่นี่มีโรงเรียนมีนักเรียนกี่คนครับอาจารย์
เป็นต้นแบบและสับ มีนักเรียน934 คน
934 คนณปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เปิดเรียนไปถึงชั้นไหนแล้วครับอาจารย์ครับ
ถึงตอนนี้ถึงมัธยมศึกษาปีที่6ที่5เลยครับ
ที่ 5 แล้วก็ปีการศึกษาหน้าก็จะขึ้นชั้นที่
ที่5เลย
6 แล้ว
ม.6 เลยครับม
นะครับ แล้วทราบว่ามีโอกาสได้ต้อนรับสมเด็จท่านสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเมื่อครั้งหนึ่ง
ครับครั้งเมื่อปี 2530 ครั้งนั้นผมยังเป็นครูผู้สอนอยู่นะครับ
โอ้ยังเป็นครูผู้สอนอยู่
ท่านก็เสด็จที่นี่ครับ
ท่านเสด็จที่นี่
เสด็จที่โรงเรียนนี้ครับ
ครับผมเนาะเป็นโอกาสที่ ชุมชนใหญ่ๆได้มีโอกาสได้
ครับครับคือเสด็จที่นี่แล้วก็ไปที่วัดป่าหนองยาว
ที่วัดป่าหนองยาวด้วย
มาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนปีนั้น เราประสบวาตภัย
ประสบวาตภัยนะครับพี่น้องชาว Organellelife แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่ได้มีโอกาสได้สัมผัสกับบรรยากาศตรงนี้นะครับเราคงจะมีโอกาสได้มาขอมีส่วนร่วมมาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นทางออกให้กับพี่น้องเกษตรกรและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชน
ยินดีครับ ครับ
ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะชุมชนใหญ่มากนะครับแล้วก็เราพร้อมที่จะมา รับใช้
ครับผม
ในส่วนที่ท่านอาจารย์เองอาจจะมีเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้รับใช้เราขอน้อมรับด้วยความยินดี
ครับ ครับครับ
นะครับขอบคุณท่านอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดี ยินดีครับ
ตัดเขาเว็บไซต์ ครับอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่จุดลงทะเบียนซึ่งวันนี้มีโอกาสได้ต้อนรับสมาชิกเยอะมากนะครับณตอนนี้มากกว่า200คนที่กำลังชุลมุนชุลวายนะครับก็ ขอต้อนรับพวกเราทุกท่านด้วยความยินดีแล้วก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
โนพัฒน์หัวคำครับ
คุณอนุพัฒน์หัวคำมาจาก
บ้านน้องยาวครับ
บ้านหนองยาวนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มีคุณป้อมนะครับแล้วอีกด้านข้างมาจากไหนครับนี่ยืนยิ้มยิ้ม
จากพิบูลครับ
จากพิบูลมังสาหารนะครับมาจากคน
มา
3คนเนาะออกมาแต่เช้า
ครับ
นะครับเป็นจะได้เห็นบรรยากาศแล้วโอเค
ครับผม
เนาะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็มีบรรยากาศของ อาหารกลางวันนะครับซึ่งเป็นความ ภาคภูมิใจขออนุญาตคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่อมาจากไหนครับพ่อ
ผมมาจากคำข้างครับ
มาจาก
คำข้าง
ตำบลคำครั่งอำเภอ
เดชอุดม
เดชอุดมนะครับอำเภอเดชอุดมนะครับคุณพ่ออยู่ห่างตรงนี้เยอะไหม
ประมาณ10 กว่ากิโลนะ
ครับทราบข่าวจากที่ไหนครับพ่อ
ผมทราบจากอานนท์
จากน้องอนนท์นะครับ ประมาณ10 กว่ากิโลอันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ เป็นเพื่อนสมาชิกนะครับแล้วก็คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า
คุณแม่อะไร
อุไรวันศรีจันทร์ค่ะ
อุไรหรืออะไร
อุไร
อุไรวันศรีจันทร์นะครับวันนี้เป็นโต้ผอใหญ่ดูแลเรื่องการต้อนรับดูแลอาหารการกินให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านเป็นบรรยากาศสดๆตรงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนนี่
มาจากน้องยาวค่ะ
มาจากหนองยาวมาไกลมาก100 กว่ากิโลนะครับ เอาขึ้นนั่งกินเป็นตาแซ่บแต่นี่มาจากทางไหนนี่ โอ้กำลังหิวเนาะได้เบิ้งเข้าเจ้ากินยางแล้วไป โอ้ยังอยู่เนาะเขาบ่ท่านใดบ่ท่านได้ตีตัวได้นั่งหันหลังให้กันนี่ เอากินแล้วล้างถ้วยไปถ้วยมันเด้อ เอาเป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน เพียงพอนะครับวันนี้ขนมจีนประมาณ500 กว่ากิโล นะครับแล้วก็ยังมีโรงเรียนสอนกรีดยางที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับหมุนเวียนที่จะเข้าไปจับต้องสัมผัสได้กับคุณอนันต์จันมณีทักษิณราชคำนะครับแล้วก็ เป็นบรรยากาศที่มาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับแต่ได้ตกลงกันไว้เบื้องต้นอยู่เมนูสวัสดีครับ มาแต่ใสขึ้นหนาวแต่ส่งหนาวแต่เอาแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะดิฉันกองจิตยอดสิงห์ค่ะ
กรองจิต ยอดสิงห์จากอำเภอกันตลักษ์
รักค่ะ
จังหวัดไหนบุรีรัมย์ไหม
ศรีสะเกษจ้า
โอ้ศรีสะเกษนะครับมาจากศรีสะเกษนะครับหลายๆท่านนะเชิญดูบรรยากาศนะครับ
นี่แหละมันจะเป็นเลยเป็นแปลง
สำหรับท่านที่ ใครที่จะเสิร์ฟกาแฟนะครับกาแฟโอวัลตินนะครับมีบริการให้กับทุกท่านนะครับแก้วละ20 บาท <laughs> เพื่อกินไป2 แก้วแล้วไม่ใช่ว่าผมมีเงินจ่ายคนหรอก <laughs> นะครับก็ ทานนะครับเราดูแลกันบริษัทออร์แกไนไลฟ์เป็น ออกนะครับเป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับมีโอกาสเราก็จะมารับใช้ นะครับมีโอกาสเราก็จะมาช่วย นะครับเป็นที่พึ่ง นะครับในการดูแลสวนยางพาราอย่างถูกวิธี นะครับแล้วก็ ท่านที่ประสบปัญหา ครับเกี่ยวกับยางพารา ท่านที่ประสบปัญหา นาข้าวเป็นโรคใบไหม้ นะครับหรือว่าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายร่วมกับบริษัทออร์แกไนไลท์นะครับให้ติดต่อได้ที่โต๊ะลงทะเบียน นะครับและ สำหรับเสื้อ ทีมภาคสนามของบริษัทวันนี้ปกติเราขาย อยู่ที่ราคา 400 บาทนะครับแต่วันนี้พิเศษ 250 บาท นะครับซื้อใส่จะได้เป็นสีเดียวกัน นะครับสำหรับเสื้อบริษัทออร์แกไนไลท์นะครับแล้วก็สินค้าประเภทงานเกษตรท่านใดที่อยากจะรู้จักเป็นเบื้องต้นนะครับสอบถามได้กับเจ้าหน้าที่ของบริษัทนะครับที่คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับนวัตกรรมนะครับสินค้าเป็นนวัตกรรม นะครับเป็นเทคนิคใหม่ๆนะครับเป็นสินค้าที่สามารถเข้าไปแก้ไข ไปเติมเต็มนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ นะครับ วันนี้ ที่เดินทางมาถึงแล้วก็จากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับยังรอบางส่วนจากอำเภอน้ำขุ่น ยังรอบางส่วนจากอำเภอน้ำขุ่นบางส่วนจากอำเภอน้ำยืน นะครับนาจะหลวยเดินทางมาถึงแล้วพี่พิทักษ์อยู่ที่ไหนรายงานตัวนะครับ อำเภอนาจะหลวย ของทีมงานสหกรณ์การเกษตรนาจะหลวยนะครับวันนี้ เรามีหนังสือที่จะ มอบเพื่อที่จะเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับสวัสดีครับพิทักษ์เนาะ ชื่อ ฮะ โอ้ครับผมครับผมเนาะสมดีเห็นมากเนาะยูเดชเลยเนาะ ดูเดชลงทะเบียนเราไป เขียนซื้อแล้วก็รับเอกสารบางส่วนไว้เนาะเดี๋ยวจะคุยกันนะ ข้าวพอ ได้เนาะเอาเดี๋ยวรับเอกสารให้กันลงทะเบียนให้ได้ เนาะ
ถ้าเรา มันยังไม่ถึงไม่พอใจเราก็เบาๆเดี๋ยวเราจะ ผมถึงบอกว่าวิธีกรีดเนี่ยมันไม่จำเป็นที่เราต้องใช้มือซ้ายเนี่ยเพราะว่ามือขวาเรามาทำงานได้ ถูกไหมทีนี้การที่เรา
แน่
ของไปของอาจารย์ตะก่อน